สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Willy Habotia Planet Home นะครับผม และช่วงที่ผ่านมาก็จะเป็น Thanksgiving นะฮะ วันขอบคุณพระเจ้าที่สหรัฐอเมริกานะครับ เพิ่งจบไปแล้วนะครับ หลังจากนี้ทุกคนก็จะเริ่มตกแต่งต้นคริสต์มาสกันแล้วนะฮะ เพราะเริ่มจะเข้าสู่ สีสันของเทศกาลคริสต์มาสไปจนถึงสิ้นปีนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วก็จะผ่านปีใหม่ไปนะครับผม แล้ววันนี้ผมก็ได้เริ่มตั้งต้นคริสต์มาสแล้วนะฮะ แต่ยังไม่ได้แต่งนะฮะ ก็ติดไฟไว้ คงจะต้องเริ่มแต่งอาทิตย์หน้านะครับผม วันนี้ก็จะมาพูดถึงต้นคริสต์มาสนะฮะ ก็คือต้นคริสต์มาสที่ เขาเรียกว่าเป็นดอกคริสต์มาสนะฮะ ซึ่งมีสายพันธุ์สองสายพันธุ์นะฮะที่ผมอยากจะโชว์แล้วก็ปลูกให้เพื่อนๆดูนะครับ วันนี้ก็มีสองสายพันธุ์นี้นะฮะ สีชมพู กับสีแดง ซึ่งมีลายที่สวยงามนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูสีนี้ก่อนนะครับผม สวยไหมครับ เพราะว่าปกติเราจะเคยเห็นแต่สีแดงนะครับ อันนี้เป็นสีที่เขาบรีดมาใหม่นะฮะ สีแดงแบบนี้ แล้วก็สีชมพูซึ่งสวยงามมากนะครับ มีสีขาวแทรกนิดนึง มีสีเขียวด้วยนะครับ สวยนะฮะ เอาละครับ ผมจะให้ดูจนเต็มจอแบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปปลูกกันเลยนะครับ แล้วผมก็จะพูดถึง ความเป็นไปเป็นมานิดนึงนะครับ ของต้น คริสต์มาสนะฮะ ไม่เรียกไม่รู้ว่าต้น เรียกว่าต้นคริสต์มาสจะไปซ้ำกับต้นสนที่เป็นต้นคริสต์มาสหรือว่าเขาเรียกว่าดอกคริสต์มาสนะฮะ ก็เป็นแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปปลูกกันเลยนะครับ ข้างนอกบ้านอากาศค่อนข้างหนาวนิดนึงนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วง ก็ถ้าใกล้คริสต์มาสมาบางทีก็ หิมะตกนะฮะ เขาก็เรียกว่า White Christmas นั่นเองนะครับ เดี๋ยวถ้าหิมะตกช่วงคริสต์มาสผมจะถ่ายวิดีโอให้ท่านผู้ชมดูอีกทีหนึ่งนะครับผม พอดีผมลืมซื้ออดินปลูกมานะครับ ผมก็จะใช้ ที่มีอยู่นะฮะที่ใช้ปลูกไม้ฟอกอากาศทั่วไปนะครับ ก็ลืมซื้อกระถางด้วย ก็ซื้อมาแล้วล่ะแต่ใช้ปลูกกระถางต้นอื่น ก็เลย ใช้ปลูกกระถางที่มีก่อนนะครับ แล้วก็ ปลูกรวมกันไปเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าผมมีดินไม่พอด้วยนะครับ สวยดีนะครับผม เอาละครับ ต้นคริสต์มาสหรือดอกคริสต์มาสเนี่ยนะฮะ เป็น ตระกูลยูโฟเบียนะครับผม ซึ่งเรียกว่า Christmas star หรือ อ Poinsettia นะฮะ Poinsettia ถ้าพูดผิดโทษทีนะครับผม ซึ่งช่วงเดือนตุลาถึงมีนาเนี่ย ยอดของเขาก็จะเปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนเป็นสีอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับ ตามสายพันธุ์ของเขานะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ แปดถึงสิบ สัปดาห์นะครับ ก็จะบานมีสีสันเต็มที่แล้วก็พร้อมที่จะขายนะครับผม ปลายดอกเกสรก็จะมีสีเหลืองนะครับ วันนี้ผมจะใช้ดินปลูกที่ใช้ปลูกไม้ฟอกอากาศนะครับ ก็จะมีส่วนผสมของเพอร์ไลท์ ดินปลูกนะครับผม แล้วก็ข้าวเปลือกนะครับ ซึ่งผมทดลองใช้ข้าวเปลือกในการปลูกต้นไม้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับผม มีเพอร์ไลท์ มีดินปลูก มีมูลไส้เดือนนะครับ แล้วก็มีข้าวเปลือก แล้วก็มะพร้าวสับนั่นเองนะครับผม ผมก็จะนำใส่เลยนะครับ แล้วก็ไม่รดน้ำนะครับ เพราะว่าต้นดอกคริสต์มาสเนี่ยเขาไม่ชอบความชื้นแฉะมากนะครับ คือดินต้องแห้งนะครับผม ในยางของเขานะฮะ ต้นหรือใบจะมียางซึ่งเป็นอันตรายนะครับ ควรห่างจากสัตว์เลี้ยงนะครับ ถ้าใครมีน้องหมาหรือน้องแมวก็อย่าให้เขาเอื้อมถึงนะครับผม เพราะว่ายางมีพิษนั่นเองนะครับผมจริงๆแล้วดินที่ใช้ปลูกนะครับ ควรมีความร่วนซุยนะครับผม เพราะเขาไม่ชอบเอ่อดินปลูกที่อมน้ำนะครับ แสงแดดควรจะใช้ปลูกในร่มนะครับผม ไม่โดนแสงแดดโดยตรง แดดช่วงเช้ากำลังดีนะครับผม ดอกคริสต์มาสเป็นดอกไม้พื้นเมืองของอเมริกาใต้นะครับ มาจากประเทศเม็กซิโกหรือกัวเตมาลานั่นเองนะครับผมซึ่งมาแพร่หลายในสหรัฐอเมริกาในปี หนึ่งแปดสองแปด นะครับผม ปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด โดยมิสเตอร์โจเอลโรเบิร์ต พอยเซตนะฮะ ซึ่งเป็นอดีตทูตสหรัฐประจำเม็กซิโก และในเมืองไทยก็จะเพาะพันธุ์ปลูกที่จังหวัดเลยนะครับ มีสีสันสวยงามนะครับผม ตอนนี้เขามีบรีดหลายสายพันธุ์นะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนี้ก็เป็นแค่บางส่วนนะครับ จริงๆแล้วที่ร้านขายดอกไม้เขามีหลายสีหลายลายมากเลยนะครับ ตอนนี้ ซึ่งต้นใหญ่ๆราคาก็ค่อนข้างแพงนะครับ ผมก็เลยซื้อต้นเล็กๆมา เพราะว่าต้นเล็กๆเขาเหมาะกับพื้นที่ที่อยู่ในบ้านนะครับ และอีกอย่างหนึ่งราคาถูกลงมาด้วยนะครับผมราคาต่างประเทศก็จะอยู่ที่ แปด เหรียญนะครับ ถ้าต้นใหญ่ก็จะ สามสิบ เหรียญนะครับ อันนี้มี half moon ด้วยนะครับผม ครึ่งแดงครึ่งขาว มีจุดมีลายที่สวยงามนะครับ เดี๋ยวนี้มีการพัฒนาสายพันธุ์ผสมแปลกๆตาเยอะนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อน ก็เลยก็อยากมาแชร์ประสบการณ์นำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูได้เห็นนะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าที่เมืองไทยมีหรือยังนะครับ สายพันธุ์นี้ แต่ผมเชื่อว่าเมืองไทยเป็นนักพัฒนาสายพันธุ์นะฮะ ผมว่าน่าจะมีที่แปลกกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะครับผม ก็เป็นสีสันของเทศกาลคริสต์มาสที่ใกล้จะมาถึงนะครับ แล้วก็อากาศก็เริ่มหนาว ก็ที่สหรัฐช่วงนี้โควิดก็ระบาดเยอะมากเลยนะครับผม ซึ่งผมก็คงจะจัดคริสต์มาสเฉพาะในครอบครัวนะครับ จะไม่ได้เชิญญาติญาติมาทานข้าวที่บ้านเหมือนปีที่แล้วนะครับ เราก็ดูแลรักษาตัวเองนะครับ หวังว่าท่านผู้ชมก็คงจะดูแลรักษาตัวเองนะครับผม คิดว่าปีหน้าอะไรอะไรก็คงจะดีขึ้นนะครับ ช่วงโควิดเราก็ต้องผ่านกันไปให้ได้นะครับผม วิดีโอนี้คิดว่าคงเป็นประโยชน์และเป็นที่ประทับใจนะครับสำหรับคนที่รักต้นไม้และปลูกต้นไม้นั่นเองนะครับผม ก็ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขกับเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับผม ก็รักษาตัวเองนะครับ ก่อนที่โควิดจะหายไปและสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในปีต่อไปนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นั่นเองนะครับผม วันนี้วิลลี่ฮาโบเทียขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ